หลายครั้ง เราจะมีวิธีการแนะนำหนุ่มโสดผ่านทั้งเพื่อนของเขาผ่านทั้งของสะสมผ่านทั้งคนรอบข้าง
แล้ววันนี้
วันนี้เราอยากจะแนะนำผู้ชายคนนี้ให้พวกเรารู้จัก ผ่านทางคนสำคัญที่สุดของเขาเลย
ใครคะ
อันนี้ถามคุณก่อนปกติเวลาคบกับผู้หญิง
ครับ
ถ้าจริงจังเต็มที่คุณจะยังไงต่อไปพาไปแนะนำให้ใครรู้จัก
อ่าผมก็จะพาไป ให้รู้จักกับแม่
พาไปรู้จักแม่เลย
โอเค เวลาไปแล้วเวลาเจอแม่กิจกรรมที่ทำอะไรกันฮะ
ใช่ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคือแม่เขาก็ชอบเป็นคนชอบทำอาหาร
ครับ
ก็เขาก็จะทำอาหารให้กินอะไรอย่างเงี้ยครับก็นั่งคุยครับ
ครับ แม่คุณเป็นคนยังไงฮะเวลาเจอผู้หญิงที่คุณคบ
เขาก็เป็นคนเฮฮานะครับ
ถ้าเกิดเราจะเชิญแม่คุณมาช่วยดูสาวๆเนี่ยคุณจะรู้สึกอุ่นใจหรือคุณจะรู้สึกวิตก
อุ๊ย วิตกครับ
วิตกอ่ะ ทำไมอย่างนั้นล่ะฮะ
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอามาเผาอะไรเงี้ย
อ๋อ เอาล่ะ
ปกติต้องพาแฟนไปเจอแม่
ปกติพาแฟนไปเจอแม่วันนี้พาแม่มาเจอแฟนเลยซึ่งอาจจะเป็นใครสักคนในวันนี้
จริงเหรอ
อุ้ยใช่เลยอ่ะ
คุณแม่ยังสวยอยู่เลยอ่ะ
ใช่เลยนี่ตอนรับตอนพ่อมาพ่อเห็นสาวๆนี่เฉยๆนะพอแม่ออกมาพ่อสะกิดแต่นุ้ย
อุ้ย
พ่อเอาคนนี้
จะกินอะไรจ๊ะ
พ่อพ่อบอกพ่อเอาคนนี้
เออ
สวยขนลุกเลยเนี่ยหกสิบหกสิบห้าแล้วเนี่ยขนลุกเลย
ใช่ไหม ผม ผมก็ลุกเหมือนกันแม่แม่แก่กับผมสิบปีเอง
อย่าพูดคำว่าแก่
อ้าวก่อนอื่นคุณแม่แนะนำตัวหนะครับเราจะเรียกคุณแม่ว่าอะไรดีครับ
แม่ดาจ้ะ
ต้อนรับแม่ดานะครับ
ฮัลโหลสาว
ถามหน่อยว่าปกติคุณแม่เนี่ยช่วยบูมเลือกสาวๆเข้าบ้านไหม
ๆจะ บอกบอกก่อนนะลูกรักใครชอบใครเนี่ยแม่ก็โอเค
ครับ
แม่จะดูอยู่ข้างหลัง
เขาพามาเยอะไหมแม่
พามาเยอะเปิดตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ช่วยเลยนะแม่พามาเยอะเนี่ย
พามาเยอะไงแต่เยอะที่เป็นเพื่อน
อ๋อ
ยังไม่เป็นแฟน
ให้จบ
อ๋อ
ฟังให้จบ
ครับ
คิดอะไรอยู่เนี่ย คิดมากไปลูกเราจะเสียคะแนนนะ
อ่า
สามสิบสาวเนี่ย
ครับ
มันเหลืออยู่เก้าคนน่ะ
ครับ
ถ้าแม่ถ้าถ้าลูกซอยตีเลือกไม่ได้นะ
ซอยตี
อ้าว
ว้า
คนนี้ซอยตีซอยตี
ซอยตี
คนเล็กคนเล็ก
จริงๆ
อ๋อ
ซอยตี
บ้านเรียกว่าซอยตี
ซอยตีคนเล็กคนเล็ก
แล้วแต่อารมณ์แม่
นอกบ้านชื่อบูมอยู่ในบ้านซอยตี
บางที ไม่บูมค่ะเนี่ย
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างงี้ปกติเวลาพาสาวไปที่บ้านแม่ทำกับข้าวให้ วันนี้เราจำลองบรรยากาศสมมติว่าเหมือนมาที่บ้านแม่เลยดีไหมฮะเราตั้งโต๊ะจีนกินข้าวกันเลยดีไหมฮะ
ดีค่ะ
โอเคขออุปกรณ์อ่ะสมมุติว่านี่อยู่ในบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ลูกชายพาแฟนมา
ค่ะ
แล้วผมจะต้องเล่นเป็นอะไรของบ้านนี้ดีเนี่ย
เป็นอากู
เอาแล้ว
อากู
ให้มีบทให้ด้วยอ่ะ
น้องแม่
อากูตอนนี้อากู
รู้ปะ อาซอยกู
สร้อยตี
อ่าซอยตี
ซอยตีตอนนี้แฟน
อันนี้แฟนแฟน
และอากูต้องต้องเรียกแม่ว่าไงฮะ
อาเจ
เจ้เจ้ลูกเรือพาอาจาโบมาเน่
อาจาโบ
จาโบ
อ๋อชื่ออาจาโบ
จาโบแปลว่าผู้หญิงโอเค
หรอ
เออซอยตีไหนแนะนำจาโบให้
เอ้ยทำไมลูกต้องพูดเสียงดังอย่างนั้นวะ อยู่กันตรงนี้ที่พูดแบบนี้นะสาวๆที่ไหนจะ
เอาละเว้ย
กลัวตายแล้วอ่ะ
เอาละ อาเจ้อ้วออกทีวี
ไอ้ยา
ออกโอเค
เนี่ย
สาวๆกลัวตายหาแล้วอย่างเงี้ย
สาวๆกลัวแล้วมาบ้านผู้ชายครั้งแรก
เออ
ใช่สิ
เวลาหรือออกทีวีเอาอาเตีย
เอาเอา
ไอ้ทนไม่ไหว
เอาเอาเจียเต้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 
โอเค
เจียเต้ห่อห่ออ่าเจียเต้เจียเต้อ่าอ่า
โอเค
แม่แม่ชอบผู้หญิงแบบไหนเรียบร้อยหรือว่าพูดเยอะ
ไม่ได้เข้าเรื่องสักที
ลื้อลื้อเจียเต้นะว่าว่าเจียอ่า
อ่า
ใจเสียใจเสียเสียเสียเหนีย
เอางี้เจ้ เดี๋ยวเดี๋ยวโซยกูจะถามเจ้อยากได้ลูกสะใภ้แบบไหน
เอ่อแม่อยากลูกสะใภ้ที่เป็นคนล่าเริงพูดอะไรอ่ะอ๋อไม่ไม่ต้องอ้อมค้อมหรอกพูดตรงๆเพราะแม่เป็นคนพูดจาตรงๆเนาะ
อืม อืม
ไอ้เรื่องการแต่งตัวนี่แม่ไม่ได้กำหนดนะ
อืม
เพราะว่าการเลยกำหนดมากๆเนี่ยสาวๆเห็นแล้วขนหัวลุกอ่ะ
เนาะนี่
น่ากลัวนะ
ถ้าสมมติมีแฟนเป็นคนจีนแล้วแบบว่าจีนจ๋าๆยังกลัวเลย
อะ กลัวไหม
กลัว
แต่ถึงบอกไงถ้าเราไม่เปลี่ยนลุคตัวเองนะอีกหน่อยยายแก่นี่นะอโลนแน่บอหนังไอ่อะจะซีซี่อะ
อืม
โอ้
อายาที่นิดหนาวชิง เฉียหรือเจียปึงนารายการ Take Me Out นาต้องรบกวนรายการลือมานะ
อ่า อืม
เพราะอะไรรู้ว่าลูกชายอ้วนเนี่ยอีมีผู้หญิงมา รู้จักเยอะ
เอ้า
แต่อีสรรหาเลือกอยู่เรื่อย
อืม
มาม่าเลยขึ้นต้องมาพึ่ง Take Me Out
เออ
Take Me Out นี่มันแปลว่าอะไรรู้ป่ะ
อ่า
ช่วยเอาฉันออกไปที
อ๋อ
แต่ไม่ได้ไปทิ้งนะลูกเอามาเป็นแฟนของลูกแล้วขยับมาเป็นสะใภ้แม่
เจ๊
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ฮะ
ผมยังไม่เห็นไอ้บูมพูดอะไรเลยนะครับ
ไม่พูดไม่หมด
โอ้ย
มาม่ามาม่ามามาม่ามาม่าซ้อยคนเดียวเลยมาม่า
ไอเตี๋ย อาเตี๋ย
ฮะ
นาทีนี้นะเจ๊สายอยู่ไอ้โซ้ยตีไม่มีบทบาท เอาไม่ดู
ไม่ใช่เพราะมันขึ้นตรงไหนรู้ไหมสามสิบสาวมาปิดไฟเหลืออยู่เก๋านั่งอ่ะ
อืม
เก๋านะ
อืม
เก้าคนเนี่ย
เก้าคนนะ
แต่เจ้สุดท้ายนะลูกลื้อนะอีเอาคนเดียวจะเก๋านังอะไรนังเนี่ยเอาคนเดียวเท่านั้น
เลือกแค่คนเดียวนะ
ไม่ใช่ตอนนี้ถ้าเกิดอีปิดหมดลูกกูก็แย่สิ
อ่า
ไหนๆแม่อุตส่าห์ถอสังขารอายุหกสิบกว่านี่มารายการนี้แล้วจะไม่เอาลูกสะใภ้กลับบ้านมันจะทนได้ยังไง
เออ
ใช่ไหม